พระโอวาทพระพุทธจี้กงบทพินิจจิตญาณ108ข้อที่60เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมีชีวิตที่มั่นคงแต่กลับละเลยการแก้ไขอุปนิสัยความเคยชิน นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ให้ความสำคัญกับรูปแบบภายนอกมากกว่าการพัฒนาจิตใจและปัญญาภายใน จงตระหนักว่าการบำเพ็ญที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงการสร้างความมั่นคงทางกายภาพหรือการปฏิบัติตามรูปแบบภายนอก แต่เป็นการพัฒนาจิตใจและจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง การที่เจ้าละเลยการพัฒนาจิตใจนั้นแสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่เข้าใจแก่นแท้ของการบำเพ็ญอย่างแท้จริง อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการมีชีวิตที่มั่นคงหรือการปฏิบัติตามรูปแบบภายนอกคือการบำเพ็ญที่สมบูรณ์ แท้จริงแล้วการบำเพ็ญที่แท้คือการพัฒนาคุณธรรมปัญญาและความเมตตาภายในจิตใจ ให้มีความลึกซึ้งและบริสุทธิ์ ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจนั้นสำคัญกว่าการยึดติดกับรูปแบบภายนอก จงฝึกสำรวจและพัฒนาจิตใจของเจ้าอย่างจริงจัง ดุจนักปั้นที่ไม่หยุดแต่งเติมผลงานให้สมบูรณ์ แต่หากเจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมีชีวิตที่มั่นคงแล้ว กลับละเลยการแก้ไขอุปนิสัยและความเคยชิน ก็เท่ากับสร้างบ้านบนฐานที่ไม่แข็งแรง ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมให้ความสำคัญกับการพัฒนาทั้งภายนอกและภายใน สามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง ควบคู่ไปกับการพัฒนาจิตใจ และแก้ไขอุปนิสัยที่ไม่ดี เข้าใจว่าความมั่นคงที่แท้จริง เกิดจากการมีจิตใจที่บริสุทธิ์และอุปนิสัยที่ดีงาม ดังมหาสมุทรที่ลึกล้ำและกว้างใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการตกแต่งผิวน้ำ แต่เกิดจากความลึกและความอุดมสมบูรณ์ภายในฉันใด การบำเพ็ญที่แท้จริงก็ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบภายนอก แต่อยู่ที่การพัฒนาจิตใจอย่างลึกซึ้งฉันนั้น การมุ่งเน้นแต่ความมั่นคงภายนอกและรูปแบบ เปรียบเสมือนการสร้างเกาะเทียมบนผิวน้ำที่พร้อมจะจมลงเมื่อเจอคลื่นลม แต่การพัฒนาจิตใจเปรียบดังการเพิ่มความลึกและความอุดมสมบูรณ์ให้กับมหาสมุทร ที่จะยังคงความยิ่งใหญ่ไว้ได้ แม้ในยามที่เจอพายุ จงอย่าให้ความมั่นคงภายนอกหรือรูปแบบมาบดบังความสำคัญของการพัฒนาจิตใจ แต่จงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณธรรมปัญญา และความเมตตาภายในจิตใจของเจ้า เพราะในการพัฒนาจิตใจอย่างแท้จริงนั้นเอง ที่เราจะพบความมั่นคงและความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาวะภายนอก แต่เกิดจากความสงบและปัญญาภายในจิตใจของเราเอง ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ